แต่งหน้าทั้งวัน หน้าแน่น หน้าหนัก หน้าหนาด้วยเครื่องสำอาง ใช้อะไรดีนะในการล้างหน้านะคะครูปามีตัวช่วยดีๆค่ะ ที่จะมาแนะนำพวกเราทุกคนนะคะ นี่เลยนะคะว่านทิพย์มงคลของเรานะคะ ที่เป็นพฤกษาทิพย์มงคลนะคะ มีพฤกษาพันธุ์มงคลมากกว่า 9 ชนิดค่ะ และที่สำคัญนะคะ ผสมทองคำแท้นะคะ 99.9% ด้วยนะคะคุณขา Cleansing Oil ของเราตัวนี้นะคะ เป็นน้ำมัน oil แบบนี้นะคะ จะให้ดูเลยเหยาะลงไปที่หน้าเลยนะคะ นี่ คุณขาคนที่เคยใช้นะคะ cleansing นะคะเช็ดหน้าไม่ต้องเปลืองนะคะ ไม่ต้องเปลืองนะคะ กระดาษสำลีไม่ต้องเสี่ยงว่าเฮ้ยหน้าฉันจะแพ้ไหมอันนี้นะคะผสมผสานตัวเนื้อที่เป็นน้ำมัน oil ที่เพิ่มความชุ่มชื่นให้กับใบหน้าล้างสำอางออกง่าย ที่สำคัญค่ะ ถูนะคะไม่ต้องเจ็บหน้านะคะ ไม่ต้องเสี่ยงนะคะ หน้าเรานะคะเป็นรอยนะคะ หน้าเราจะละมุนนุ่มและที่สำคัญถูได้ทุกซอกทุกมุมค่ะ สะอาดไปยันรูขุมขนเลยนะคะทุกคนค่ะ และนี่ขนตาของเราก็ไม่ต้องไปดึงให้เจ็บตานะคะ เราก็จะเช็ดนะคะครูปาจะแต่งหน้ากับช่างแต่งหน้าทุกวันเลยนะคะ เราจะใช้หน้าของเรา แต่ทำไมหน้าครูยังสวยยังใสนะ นี่เห็นไหมคะ คุณคะอายไลเนอร์หรือเครื่องสำอางที่แน่นแค่ไหนนะคะ ก็อยู่นะคะ ค่อยๆถูนะคะ นวดไปมันคือการบำรุงหน้าของเรานะคะคือล้างเครื่องสำอางนะ แบบนี้เลย นี่เห็นไหมคะว่าเลิศมากนะคะ ไม่ต้องเจ็บหน้าบำรุงหน้า แถมยังมงคลด้วยพฤกษามงคลนะคะ 9 ชนิดอีกต่างหากนะคะนะมีทั้งว่านสาวหลงดอกดาวเรืองนะคะอู้มีแต่ของมงคลนะคะ สวยไม่พอสะอาดไม่พอมงคลอีกต่างหากนะคะ รวมถึงนะคะ ทองนะคะแท้ก็ 19%อ่ะพอเราถูนะคะ แบบนี้พอใจแล้วเนาะมือเราไปแตะน้ำหน่อยนึงค่ะนะคะ จาก cleansing oil ของเรานะคะ ทุกคนดูค่ะ ก็จะเป็นน้ำนมทันทีโอ้โหเลิศนะคะ มีที่ไหนเนี่ยที่ทำได้ขนาดนี้นะคะ ระบบ TSW เท่านั้นนะคะ <laughs> นี่นะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะว่าสะอาดหมดจดนะคะดูใกล้ๆเลยนะคะดูใกล้ๆเลย สะอาดหมดจดจริงๆนะคะทุกคนคะเราก็นวดบำรุงนะคะ ด้วยน้ำนมนะคะ เช็ดเช็ดเช็ดถูไปนะคะ โอเคล้างหน้ากันสดๆเลยนะคะ นี่ ล้างให้ดูกันเลยนะคะว่าจากเครื่องสำอางที่เราแต่งหน้าแน่นๆนะคะ เป็นอย่างไร นี่นะคะ เดี๋ยวหาว่าไม่เชื่อเนาะว่าของเขาดีขนาดไหน ที่สำคัญนะใช้แล้วมงคลด้วยนะคะ ทำไมใช้แล้วรวยใช้แล้วปังใช้แล้วหน้าสวยหน้าเด้งหน้าเด็ก ใช้ว่านทิพย์ค่ะล้างหน้านะคะ ตัวนี้เลยนะคะ ว่านทิพย์ของเรานะคะ ที่สำคัญเลิศมากนะคะ อยากให้ทุกคนได้ลองใช้สาวที่แต่งหน้านะคะ ราคาของเราเทียบเท่าเคาน์เตอร์แบรนด์ดังขวดใหญ่เวอร์นะคะ ใช้ได้มากกว่า 3 เดือนนะคะ คุ้มมากคุ้มสุดๆนะคะ สวยใสแบบนี้ต้องรีบจัดนะคะ TSW รวยงงในดวงเงินกับครูสิตาค่ะ รีวิวเป็นรับเงินล้านกับครูสิตากันค่ะ ซื้อ1ขวดได้รีวิวด้วยนะคะ